ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกร้องหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพอง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป
ภูมิสถิตดวงฤทธิ์ ภูมิฐานภูมิเดชพร้อมภูมิธรรม สถิตสถานนำพวกพ้อง ดวงดาเรศอุปถัมภ์ใหญ่ยิ่งแล้วเฮย ฤทธิ์กล้าเกียรติเกริกก้องประจักษ์แจ้งแห่งใจ นายภูมิสถิตดวงฤทธิ์เกิดเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2507 ภูมิลำเนา บ้านขุนทะเล อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่อยู่ปัจจุบัน 294/3 ถนนเอเชีย หมู่ 5 ตำบลทุ่งคา อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร คู่สมรส นางวิจิตราดวงฤทธิ์ ธิดา นางสาววิชุลดาดวงฤทธิ์ และนางสาวเฟื่องลดาดวงฤทธิ์ บิดา นายเผียนดวงฤทธิ์ ถึงแก่กรรม มารดา นางลำยองดวงฤทธิ์ ถึงแก่กรรม ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2514 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านสำนึกใหม่ อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช 2519 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนขุนทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราช 2520 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนลานสกาประชาสรรค์ จังหวัดนครศรีธรรมราช 2523 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช 2525 ประกาศนียบัตรชั้นสูง วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช 2527 ปริญญาตรีปี 3 วิทยาลัยครูจันเกษม กรุงเทพมหานคร 2530 ปริญญาตรี วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี 2542 ปริญญาโท บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2528 ครูโรงเรียนทุ่งคาพิทยาคาร จังหวัดชุมพร 2547 ครูโรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา จังหวัดชุมพร 2549 รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษก จังหวัดชุมพร 2551 รองผู้อำนวยการโรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา จังหวัดชุมพร 2560 ผู้อำนวยการโรงเรียนคีรีรัตน์วิทยาคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี 2562 ผู้อำนวยการโรงเรียนละแมวิทยา จังหวัดชุมพร 2565 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนศรีวิทยา จังหวัดชุมพร มยุรีพลดงนอก มยุรีพิสุทธิ์แล้วใจกาย พลพรรคมิตรสหายแห่ห้อม ดงแดนแห่งความหมาย คงอยู่จิตแห่ นอกนับความนอบน้อม สรรสร้างขจรไกล นางมยุรีพลดงนอก เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2506 ภูมิลำเนา จังหวัดชุมพร ที่อยู่ปัจจุบัน 163 หมู่ 7 ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร คู่สมรส นายวันชัยพลดงนอก บุตร จำนวน2คน 1. นายจักรีพลดงนอก 2. นายนฤเบศพลดงนอก บิดา นายวิโรจน์โมรากุล ถึงแก่กรรม มารดา นางวาดโมรากุล ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2533 ถึง 2536 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านเสียววิทยาคม จังหวัดศรีสะเกษ 2536 ถึง 2538 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนหงเจริญวิทยาคม จังหวัดชุมพร 2538 ถึง 2555 อาจารย์หนึ่ง และอาจารย์สอง โรงเรียนเมืองหลังสวน จังหวัดชุมพร 2555 ถึง 2556 ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเมืองหลังสวน จังหวัดชุมพร 2556 ถึงปัจจุบัน ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสวนศรีวิทยา จังหวัดชุมพร สันตินวลสะอาด สันทนาการแด่พ้องพลเพียร ติกธรรมเสถียรผ่านแล้ว นวลละหงจิตดั่งเทียน ทาทบใจนา สะอาดกายเปรียบแก้ว ประการก้าวยืนนาน นายสันตินวลสะอาด เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2507 ภูมิลำเนา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ที่อยู่ปัจจุบัน 81 ถนนประชาอุทิศ ตำบลพ้อแดง อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร คู่สมรส นางอนงรุ่งบุญคง ธิดาจำนวน2คน มารดา นางสมปองนวลสะอาด บิดา นายเหมนวลสะอาด ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2512 ประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดพิชัยธาราราม จังหวัดชุมพร 2519 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนวัดขันเงิน จังหวัดชุมพร 2525 มศ.1 ถึงมศ. 5 โรงเรียนสวนศรีวิทยา จังหวัดชุมพร 2528 อนุปริญญา สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง เทคนิคสุราษฎร์ธานี ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2538 รับราชการเป็นลูกจ้างประจำ โรงเรียนสวนศรีวิทยา จังหวัดชุมพร
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
ถ้านึกถึงผอ.เหรอคะ อ๋อ สามคำนี้เลยค่ะ เผลอไม่ได้
ถ้าคิดถึงครูยุเหรอคะ นี่ครูหรือนางฟ้าคะ
ค่ะ ถ้านึกถึงน้าเฉอยนะคะ ต้องนึกถึง3คำนี้ค่ะ ทุ่มเท จริงใจ และเสียสละที่สุดค่ะ
รักเสมอ
สุขเกษียณเกษมนะครับ
มากกว่ารัก
60 เลเวอร์
รักนะครับ
รักคนเกษียณ
จะคิดถึงเสมอนะคะ
ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่า
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง